พี่น้อง เจ้าว่าเบิ่งงัวยายม่นเด้องัวยายม่นคลอดลูก ได้2 เดือนท้องหมดสุโตแล้วได้พี่น้องเนี่ย ท้องแล้วเนี่ยจ้อยๆเสียก็ท้องแล้วเนี่ยจ้า แม่ลูกอ่อนนี่ท้องแล้วจ้านี่ท้องหมดสุโต ปล่อยวัวออกคอกจ้าปล่อยวัวออกคอกพี่น้อง ใส่อันไฟล้อม งัวโซลาร์เซลล์เด้อจ้าพี่น้อง นี่แหละ มองปล่อยกะติดคอกเฮาพอดี มันเป็นการสะดวก เพราะว่าเฮาสิเป็นคนยากแน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะพี่น้องเฮ็ดงานหลายอย่างคือว่านั่นล่ะ ตอนนี้ก็สิปล่อยงัวออกคอกแล้วจ้ะก็เริ่มออก ออกมาออกมาลูก ออกมา น้ำตาลบุญโชคบุญหลาย ย่างน้ำก้นกันยิ่งย่างยิ่งย่างล่ะพี่น้องยามมื้อเช้า ไปออกไปพุ่นพี่น้องเบิ่งพุ่นย่างน้ำก้นกันพี่น้องเอ้ยพุ่น ตอนเช้าเวงสิละวิถีคนเลี้ยงงัว งัวถือก็เลี้ยงต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ยอย่ายอมแพ้เด้อพี่น้อง งัวยายม่นเนี่ย นี่ละ ยายม่นเอาสมุนไพรของคุณยายนี่ละให้กิน บางคนเพิ่นบอกว่าขอเบิ่งซองเนี่ย มันก็มีตั้งแต่สมุนไพรนี่ละพี่น้องมันบ่มีดอกซองน่ะนะจ้า มันเป็น อันสมุนไพรเฉพาะของ คุณตาคุณยายเนาะ ภูมิปัญญาคุณตาคุณยาย นี่ลูกเดี๋ยวพี่น้องลูกน้อยๆเนี่ยจ้า เนี่ยกินนมแม่แต๊บๆเนี่ยแม่มีท้องแล้วนะจ้านี่แม่ท้องได้เดือนหนึ่งแล้วเด้อนี่ ตัวนี้ก็แม่ผสมไปได้ประมาณผ่านรอบหนึ่งเนี่ย อายุ ลูกได้2 เดือนพี่น้อง แต่ว่าแม่ท้องหมดแล้วจ้า3 ตัวท้องหมดแล้วเนี่ย กำลังมีน้ำมีนวลเนี่ย ตัวนี้วังหันจ้อยจ้อยพอมีท้องแล้วอ้วนเด้พี่น้องเริ่มอ้วนจ้ะเนี่ย มีท้องหมดสุตัว นั่นตัวนั้นก็ท้องพี่น้องจ้อยๆนั่นก็ท้องแล้ว จังว่าสมุนไพรมันก็ดียายม่นก็เลย เอาสมุนไพรให้กินเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง อ้าวเกี่ยวขาลูกระบาดเนี่ยเอาลูกก็อยากเว้ยพี่น้องเอ้ยมาเบิง งัวแดงพี่น้องงัวบามัน ตัวนี้ผสม KF31 ได้อพี่น้อง ตัวนั้นผสมช็อกโกแลต แล้วก็นางหนึ่งหัน ลูกอายุได้2 เดือนกับผมช็อกโกแลต ตัวนี้สิเป็นแม่สาว แม่สาวก็เป็นสัตว์ไว้พี่น้องแม่สาวเฮาก็ให้กินพี่น้องเป็นสัตว์ไว้แม่สาวก็กินได้ ตัวนี้ซื้อมาแล้วก็เอามาให้กินเลยก็เป็นสัตว์มีท้องอีกแล้วพี่น้องมีท้องได้เดือนกว่าแล้วเนี่ย ตัวนั้นเฮาซื้อมา ตัวนั้น ตัวนี้ก็อยู่กับเฮาเนี่ยน้อยๆเนี่ย15 เดือน16 เดือนเนี่ยพี่น้อง ตัวนี้16 เดือนมีท้องได้2 เดือนแล้วจ้ะให้กินคือกันเด้อแม่สาวบ่แม่นว่าสิให้แต่ บ่แม่นว่าสิให้แต่แม่ลูกอ่อนกินเด้พี่น้องแม่สาวก็ให้กินจ้าสมุนไพรเฮา สมุนไพรภูมิปัญญาคุณตาคุณยายจ้ะพี่น้องจ้ากระปุกลูก อันไปคล้องขากันได้ล่ะกะปุกลูกเอ้ย ก็ให้กินสมุนไพรแล้วก็เฮาให้กินอาหารให้อิ่มเนาะพี่น้องเนาะ ผสมอีหยังแหน่เนาะ เฮาผสมให้กิน เฮาสิมีต้นกล้วยสับ มีรำละเอียด แล้วก็คันมีหญ้าเนเปียก็สับหญ้าเนเปียใส่ คันมีมันหมักยีสต์หรือว่ามันกากมัน เฮาก็เอากากมันใส่จังซี่แหมพี่น้อง ก็ผสมสมุนไพรใส่น้อยๆ ให้แกกินให้หมด แล้วค่อยผสมให้กินรอบสอง เพราะว่างัวแม่ลูกอ่อนนี่คลอดลูกได้ คลอดลูกมื้อนี้ มื้ออื่นให้กิน บ่จำเป็นว่างัวสิอายุส่ำใดเด้อพี่น้อง งัวที่เป็นสาวนี่ก็ให้กินได้ ของเฮา เฮาเฮ็ดจังซี่ แม่หลังคลอด เดือนหนึ่ง 2 เดือนก็กินได้คือเก่า แต่ว่าคันอยากให้มดลูกเข้าอู่ไวกะคลอดลูกได้มื้อหนึ่งสองมื้อจั่งซี้ให้กินติดต่อกันเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็มีคนติดต่อสมุนไพรเฮามาหลายอยู่พี่น้อง ก็สิทำการนำส่งมื้ออื่นเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดสิติดต่อมาน้องมื้ออื่นเด้อจ้ะพี่น้อง สมุนไพรนะ สมุนไพรที่ทำให้วัวเป็นสัตว์ไว ตอนนี้ท้องหมดซุตัวเด้อค่ะ พี่น้อง เจ็ดตัวท้องทุกตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวเด้อ ท้องทุกตัวเลยค่ะ ลูกก็น้อยๆ นี่แหละค่ะพี่น้อง น้อยๆ แน่ๆ เลี้ยงอยู่นี่แหละ ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแหน่เด้อค่ะเด้อ เพื่อสบายดีฟาร์มมีคลิปวิดีโอด้านใดก็จะได้เด้งให้เบิ่ง เฮาปล่อยงัวออกนี่พี่น้อง ปล่อยงัวออก ให้เขาย่างให้เขาเดิน บ่มีแนวกินก็ซ่างพี่น้อง ปล่อยโลด อย่าไปไว้ในคอกเด้อจ้ะ งัวสิหงุดหงิด สิบ่ร่าเริง สิบ่แจ่มใส แล้วก็งัวสิบ่เป็นสัตว์ จังซี้นะพี่น้อง เฮาปล่อยให้เขาออก เขาก็สิมีความร่าเริงแจ่มใสเด้อค่ะ งัวสิอารมณ์ดีพี่น้อง นี่เห็นบ่ งัวแม่ลูกอ่อนเฮานี่ ถึงเขาสิเฒ่าสิจ่อย เป็นสัตว์พี่น้อง ตัวนี้ลูกเขาสิใหญ่กว่าหมู่แน่ แต่ว่าเขาก็ท้องได้เดือนกว่าแล้วค่ะ ตัวนี้ลูกเขาสิใหญ่กว่าหมู่แน่ ลูกเขาจะ 4 เดือนแล้ว แต่ว่าเขาก็ท้องได้เดือนกว่า ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ คือได้ลูกปีละโตพี่น้อง ว่าคลอดเดือนธันวา เดือนมีนาได้ผสมพี่น้อง เฮาก็สิคลอดในเดือนธันวาเลย ภายในปี 67 นี่ เฮาคลอดสามตัว ปี 66 ภายในปี 67 นี่ เฮาก็สิมีลูกอีก คลอดลูกอีกแม่นบ่ อีกห้าแม่ หกแม่ เจ็ดแม่พี่น้อง เฮาก็สิได้ผลิตผลออกมาอีกเจ็ดแม่ พี่น้องเอ้ย นี่แหละที่เหตุผลหยังที่งัวเป็นสัตว์ไวก็เป็นประมาณนี้พี่น้อง คันงัวเป็นสัตว์ไว เฮาก็ได้ผลผลิตไวเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เลยเป็นการดีอะนะ เพราะว่าเฮาบำรุงเขา ถ้าเฮาอยากได้ผลผลิตจากเขา เฮาก็ต้องบำรุงเขาเด้พี่น้อง ท้ายนี้ก็ ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อมีคลิปวิดีโอด้านใด ก็สิได้เด้งให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้สบายดีฟาร์มก็ สิกลับบ้านแล้วค่ะนี่เลี้ยงสำบายยามมื้อแลงเขาก็เข้าคอกเองนี่คอกก็อยู่นี่ พี่น้องนี่คอกก็อยู่นี่เขาเข้าเองคันฮ้อนเขายามฮ้อนเขาก็เข้าไปกินน้ำเองจ้ะ